โอ้ถ่ายคลิปไปส่งให้ทั้งผู้เพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนให้
เอาบ่ไหม
โอ้พลาดขั้นตอนหนึ่งได้ลื้อได้
เอาบ่
โอ้
อันนี้เฮาอยู่ไกลกันแล้วว่ายากเด้กันใกล้กันคือเจ้าคอยเอ้ยเฮ็ดนั่นนะเด้อมันก็ง่ายเด้เฮ็ดนำกัน
เออ อืม
โอ้เนาะแต่ว่าแห่ขันหมากก็มันยากเนาะมันไกลกันเนาะ
เออมันไกลเด้
เออ คนบ้านเดียวแค่นี้เนาะ
บ้านเดียวกันเนาะ
เออ แห่ขันหมากมันมันไกลเว้ย
ไป สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตา channel พี่น้อง กาตอนนี้กาอยู่เฮือนสาวตาเพิ่นคือเก่าเด้อเนาะก็สิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทางสร้างเพิ่นนั้นดำเนินการต่อ ติดอ่ากระเบื้องเฮือนสาวตาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกำลังดำเนินต่อเรื่องหัวบันไดนํเนาะ ได้กาไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนทางเฮือนได้หมู่กะ สร้างเพิ่นก็ขึ้นโค้งคือเก่า ขึ้นไม้คือเก่าเนาะเห็นแดดแม่งแม่งอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแดดอยู่เนาะเพิ่นก็พากันขึ้นอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันแดดพี่น้องเอ้ย สิพักกะถ้าว่าพักกะงานถ้าบ่เดินแน่เนาะ เอาจังได๋ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฮู้เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยตัดผ้ามากะสร้างคนละแดดแห้งอะลิ
บ่แล้วแดด
บ่ไหวแดดแดดพัดแหมเนาะ
แม่ม
แดดพัดแดดเจ็บบัดนี้มันบ่ได้แดดแบบนุ่มๆนวลเลยแดดเจ็บอันนี้ ไปผู้ขึ้นหลังคาให้กระเตกแล้วทางน่ะ
โอ้ย
แดดบ่ให้เว้าแดดมึงแม่ง บางคนตากแดดแล้วจนเหลื่อม
เหลือบมาที่แค่
<laughs> แดดแห้งเลยเด้อหู ตากเครื่องซักเครื่องนี่พอดีเหมาะเจาะเลย แต่ว่าสองสามมื้อขึ้นหลังนี่เนาะฝนตกอย่างเดียว ทางผู้น้ำท่วมรถกั้นใจอยู่แต่ละมื้อ ตกคู่มื้อ เพิ่นให้เสริมหัวบันไดขึ้นอีกติอ้าย
เสริมอีก
เออ
สำกัน
ให้มันใหญ่เนาะ มันใหญ่ขึ้น
หน้าขั้นสำกัน
อืมติดกะโหลจะง่ายว่าแล้วก็ได้
ติดง่าย
เสริมขึ้นมาอีกน้องเอ้ย
แดดได้บ่พี่ โอ้ แม่
กะโหลนี่แม่นเอาอันเดียวกันเลยเนาะกับผมได้ข้างนั้น
เห็นเรื่อง
บัดติดขอบกระเบื้องก็ไล่อีกต่างหากบ่
อะไร
ว่าชุมเจ้าติดขอบกระเบื้องนะติดขึ้นนะขอบกระเบื้องขึ้นนะขอบกระโลนะ
ไล่ต่างหากว่าจะว่า
เออชุมเจ้าไล่ต่างหากบ่
แม่นไล่ต่างหาก
โอ้นั่นก็ไล่เป็นเม็ดเนาะ
ไปอย่าเหี่ยว
ส่วนมากจากที่ชุมเจ้าไปเฮ็ดเฮือนนี่ส่วนมากเพิ่นจะติดกระโลแล้วก็ติดขอบมาบ่เดี๋ยวนี้
มีมีแต่ว่าตัวนี้แหละเป็นว่าลูกใช้
ติดข้องกับ บางทีกับ แล้วแต่เจ้าของเรือนมัก
อืม
ว่าเอากะโหลบ่หรือเอาเป็นจังยาง
บ่หลายดอก
เป็นบัวยางบ่
อืมถ้าว่าเราใส่บัวยางมันสิเบิด
บ่ใช่นะ
บ่หลายส่ำกะโลเนาะ
แม่นบ่หลายทำกะโหล
อืม
กระเบื้องมันค่อนข้าง
แต่ว่าช่วงซุมื้อนี้ไผก็อยากเฮ็ดแต่ใส่บัวเนาะ
ภายนอกนี่โอ้ย
มื้อนี้
บัวเอา
น้องมาหลายครับ
เฮ็ดทรงโมเดิร์นแฮ่งคักแอะแฮ่งงามแอะ
มันน่ะโอเคแล้วว่าซั่นเนาะถือว่าถูกใจหลายเด้อว่าซั่นกระเบื้องข้างนอกนี่งามหลายว่าซั่น อ่ะจังใดก็
แทกเบิ่ง
ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี และทุกทุกคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย
เช็ดจากนี้แล้วกับเทกันเปื้อนแล้วก็ไปต่อกับอามุงอันน้ำสางเพิ่นเนาะ
แม่น
กำลังให้ใจทางบ่ได้เด้อพี่น้อง
มุงนี่มีแต่ว่ามุงตั้งเสามุงขึ้นซื่อๆติ
ต่อไปพี่น้อง
สังกะสีสามแผ่น
เออ
ตั้งเสาขึ้น
โค้งขึ้นยังอยู่เนาะ ไปเดี๋ยวเราจะใส่เสื้อลงก่อน
โอ้มาเบิ่งทางของน้ำกันท่านได้เบิ่งเลยตั้งแต่เพิ่นติดแล้วอันนี้
สะอาดสะอาดในเบิ่งโลด
โอ้เนาะ โอ้เข้ากันคักเป็นหยังวันนี้กับของน้ำเนาะงามอีหลี อ่าโธ่ บ่ติดขึ้นก็คือว่าคักแล้วเนาะ เนาะพอเขามาเบิ่งกัน เสียชาสิ อยู่ที่แรกกระเบื้องติดของน้ำหรือว่าติดดวงใด
แล้วว่า
เข้า เข้ากันเลยเนาะสีนี้กับของน้ำนี่
คักเลย
เออคักเลยงามเลยโอ้แนวปันอันนี้เพิ่นชื่อเต็มมือได้นี่ ทางวัดตาบ่ซื้อมาให้เพิ่นนี่
อะไร
สีนี้
แม่นบ่จิตบ่เมื่อวาน
เออ งามงามงามพี่น้องเลย มีแต่ของน้ำมาแล้วยังเป็นพื้นดินซีเมนต์อยู่ <laughs> หาเงินก่อนพี่น้องเลย ทางนี้ก็ติดอ่าแมนตัดกระเบื้อง สมมติยอมรับว่าอุปกรณ์สร้างเรือนนี่แพงขนาด
มีครบ
จวดประเดียวเลยนี่เนาะ เพิ่นสิมาติดข้างนั้นพี่น้อง พอดีเลยเนาะ
ไปเลย ไม่ยังขับ อืม
ผู้ได้มาขายให้นางโง่ซะตะ ป้าโถ เธอได้นั่นนะ
หมู่เดียว
โอ้โอ้บ่นุ่มเราไปพ่อเฮ็ดบ่นี่
โดย
พ่อคือคนหมานแท้นี่เนาะ
เอาเลยไปหาอีน่ะบ่นุ่ม
ไปใหญ่งู
เป็นยังว่าพอได้เฮ็ดนี่เนาะ
ไปหาเด้
คนมันมานั่นแหละ
เออเราเอาแถวใกล้นี่
โดย
โอ้คักแท้เนาะ
เราเราไปเราไปถ่ายบ่จักพอเห็น ว่า
แม่งู
ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นว่าไป ถ่ายพ่อเฮ็ดเนาะถ่ายเฮ็ดเพิ่นพ่อถ่าย
มีแต่ไข่
เท่าไข่เฮ็ด ทางการเอโมเพิ่นก็ยังดำเนินต่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ แดดซ้ำพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นขึ้นเรือนขึ้นหลังคาก็ได้ผู้ จะได้สิย่างไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ แดดแม่งๆอยู่จนเหลื่อมเพิ่นแล้วผู้สร้างเพิ่นก็ได้ เพราะว่าแดด หัวบันไดนี่ย่างได้หรือบ่สร้าง
ย่างมื้ออื่นเด้อ
ย่างเนาะ
อื่นมื้อ
ยันลงนี่แหละ ติดยาแนวทายาแนว โอ้คิดว่าเอามือต้วยอีกนะ ตอนนั้นเห็นเอามือต้วยสนอก
เออเอามือตัวแล้วมันก็มีข้าวล่องเด้
อืม ติดแถวนี้พอดีงามนี่เรื่องห่างบ่ห่างนะแถวนี้
พอดีบ่
พอดีเลยนี่
พอดีงามเนาะ
เออเพิ่นติดบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นดอกแต่เพิ่นติดนำเพื่อนเฮาเนาะห่างแฮงอีหลี
<laughs> เพิ่นย่านมันไปไม่รอดเด้
อืม
เพิ่นเลยเฮ็ดห้างไว้
ติดหาพวกบัดนี้ไปช้างมันก็เข้าลืบบัดนี้
แม่น
จนเพื่อนบ่ได้เปื้อนก็ซ้ำเพื่อนเปื้อนนะแบบมันเข้าลืบมันเนาะขี้ฝุ่นถ้าถูมันก็บ่อยากออก
ติดวอลเปเปอร์ก็ได้สเวล
แบบได้เออว่าเปิ้นมันเป็นกระดาษนะ
แมน งามเดือน
อืม เนี่ยแต่มันบ่อยากทนเนาะนะ
ติดทับเลย
โอ้สร้างเพิ่นมาฮอดพี่นี่ สร้างเพิ่นไปหมู่เพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องกันทางนะ อ่าเดี๋ยวขอย่างไปเบิ่งทางเพิ่นไอ้หมู่เพิ่นก่อนมาทักทายเพิ่นก่อนพี่น้อง ว้าโทษแดดดิเลย จ้างก็ดำดำเนินต่อ อึ๊บ อ่าโต กำลังอ่าขึ้นหลังโค้งหลังคาอีก บาตาเพิ่นส่งคือแท้นี่เนาะ ใส่กรุ๊ปใส่หมวกอีก
เอาตอนเพิ่นว่างของตะนุ่มแล้วก็ข่อยอันย่างออกไปเพิ่นเพิ่นว่าบอกอันช่างใหม่เด้อว่าซั่นอ้ายเว้าผิดประมาณ
อ่าโธ่ อืม
แม่นหมออัน
จังไดบัดนี้
หันบ่ เด้ได้ในหัว
ยามหมอกจอจันใกล้สิแล้วเลยเนาะอีกบ่โดนดอกอันนี้เนาะ
โอ โดยโดยแม่นแม่นเพิ่นเว้าว่าสิบแต่บิดน่ะ
แล้วสบายดีเอ้ย
เออ
อ่าและ
สร้างสร้างเพิ่นน่ะรับให้ประมาณจักมื้อเอ้ยนี่
และบ่ได้ เปลี่ยนเจ็ดเพิ่นว่า
กำหนดให้
เพิ่นเพิ่นบ่ให้กำหนดเลย
เรื่อยๆเนาะ
อ๋อเนาะ
แม่นเพราะว่าเคิกตลอดฝนตก
โอ้
นั่นน่ะว่าไปใช้หมดชิปใช้อยู่ใช้แน่ว่าใช้หมด
อ่า โดยเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าตอนบิดน่ะสิบเนาะเพิ่นเว้าเนาะเออเออเพิ่นว่าเปลี่ยนใหม่เพิ่นว่า
ยังงงอยู่ ชิปแล้วไปใช้อยู่ใช้
เพิ่นสิได้ยกทั้งกลางขึ้นสูงอีกเนาะ
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้ว
ตามภูเสา
จวดเพิ่นพี่น้อง
ใช้อีกนั่นสิยั่วนี่
เลย เดี๋ยวได้น้องไว้ตา เอาลิ้นเลียกับบ่บาดค่อยว่า
อันไหน
ไม่เพิ่นเนาะเนี่ยหลุมมาก
โอ้งามปานหยังเนาะ
เออ
คักอีหลีบ่มีคนบ่มีหยังเลยอันนี้ อุ้ยเฉียน
หกเจ็ดนี่
เจ็ดโตเนาะ
เออเจ็ดเลยอยู่
เออ
ขึ้นขึ้นตอนแดดเลยนี่หมวกกุ๊บเพิ่นก็บ่ได้พากันใส่เนาะ
ท้ายนี่ดิ
อ่า
จนเหลื่อมเพิ่นเลยสร้างนี่เนาะ
เออเบิ่งนี่ส่งข้างหันนี่
<laughs>
หมวกใส่อีก
หมวกก็บ่ใส่อีก
น้องหมูกับยืนตากแดดอีกอยู่ห่มก็มีเนาะ
บ่ได้เดี๋ยวเพิ่นสิบ่ขาวอันนั้นครีมอันนี้บ่ต้าแล้วจะหน่อยว่าครีมบ่ขาวแล้วเนาะ
เออที่มันขาวอยู่
แต่คนบ่อบติ
แต่ว่าตากแดดนี่บ่ไหว
เพิ่นก็มาเบิ่งมามาแย่งเบิ่งนี่แหล้วเจ้าของ
บ่ฮอดดอกสามเดือนน่ะเนาะทั้งพอลุงช้างเพิ่นเว้าไปซื่อดอกเว้าเลยสามเดือน
แต่พออันโค้งหลังคานี่
วงหลังคาเฮ็ดสามเดือนพุ่นแล้วนะ
ป้าโธ่
เว้าให้น้องหมูโอ้ยสิได้อยู่อยู่บ่
ตกใจแล้วเนาะ
วะ กายจะกายสิแม่นอยู่บ่น้องหมูสิสามเดือนดีบ่
โดยเขาว่าเคิกนั่นก็สิฮอดแท้
อ๋อยังน้อยเกี่ยวเข่าอยู่เนาะเออแม่นควบเล่าหรือจักได้ว่าเราเว้าเพื่อเกี่ยวเข่าจัก
อ๋อ
โดย
เอ้าเดือนอีกอีกสองเดือนข้างหน้าได้เกี่ยวได้เข่านี่
แมน
โดย
อ่าพอพอลงใส่บาตรอีกรอบนี่นี่ผู้ใดเข้าเข้าดอนี่ผู้ใดมันออกแล้วมันออกเลยทำหน้าน่ะต้มเบิดเลย
แมนแมน หาใครแต่เกี่ยวข้าวเนี่ยใครกลัวจะดำหน้าอยู่ข่อย ม่วน
เออมันกับ
พังวิทยุไปนำเนาะลมค่อยๆไว้บ่อยจักหน่อย
มันไข่ทอนบ่เปื้อน
แมน
แต่ว่าอย่าเว้าได้หมดนี่ก็ทั้งมัดทั้งหาบอีกได้บาทนี่
คายเพราะหยังติ
เชไปอยู่เจ้าได้ชิปเบื้องละชิปมัดเก่งอีหลี
บ่ข่อยได้เรื่องละสามละสี่ไปแล้วข่อยนะ
อ่า โอ้มันบ่ได้
นี่ก็บ่แพ้อันนี้ก็บ่แพ้เข่าเลยมัดเข่าเลย
เบาๆเด้ ทั้งนี้นี่เกี่ยวเข่าเพิ่นเพิ่นเกี่ยวเป็นพรบ่เนาะ
ก็แบบว่าเป็นผ่อนก็มีเป็นวันก็มี
อ่า
อืม
แล้วแต่ผู้จ้าง
ระหว่างจ้างเป็นพรก็เป็นวัดนั่นแหละว่าเป็นพรน่ะดีกว่าเนาะ
เป็นพรนะเพิ่นก็สิเฮ็ดไว้ให้เฮา
แม่นเพิ่นได้ได้เด้
เป็นวันนี่มันก็ บ่ปานใด
แม่น
เป็นพรและงานเหมาเด้
ผ่อนน่ะบ่ได้นั่งเนาะกินข้าวกินข้าวบางครั้งก็ยืนกิน
<laughs> ไผไว้ไผได้เนาะ
เออแล้วแต่เจ้าเลยเนาะเจ้าอยากได้หลายเจ้าก็เฮ็ดหลายอะนะอ่า
ใจได้หลาย เอ้ยหมู่ก็ยับเข้ามาว่ามีก็เบิ่งหน้ายุ่งหน้ายองไปเลย
โอ้ข่อยจะเฮ็ดถือกุ๊บก่อนข่อย จังหน่อยสิว่า
เพิ่นน่ะเป็นไข้เนาะใจสิน้ำมูกไหลแล้วเพิ่นตากแดด
จังหน่อยสิว่าเป็นหยังคือให้น้องหมูเนี่ย เจ้าว่าคือข่อยว่าอยู่บ่น้องหมู
โดย
อันยอดนี่นะบ่แม่นอย่างอื่นข่อยเห็นแล้วโจรกินนะ
ย้อนหยังน่ะ
แมงขะโต้ แมงขะโต้กินตอนยอดยังอ่อนนั่น
โอ้ยอดม่วง
แล้วบาดต้นของข่อยเจ้าสังเกตบ่ตัวต้นอื่นนี่ที่เจ้าปลูกนี่ถอนยอดเบิดแม่นบ่
แม่น
ต้นของข่อยปลูกนี่
เหลือต้นเดียว
บ่ถอนยอด
อืม เอาจังซี่ซะ
แต่ก็บ่ตายแต่ว่าบ่ถอนนะนะคน
บ่าวต้าข่อยขอถามอย่างหนึงนี่มันแม่นหยังนี่น่ะเฮ็ดหยังเนี่ย
ฮะ บล็อกไปแล้ว
บอกเพิ่นเฮ็ดหยังคือเป็นโกนนะนี่
โกเอวเนาะ
ก็แอล
โอ้ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อก็ว่า
นี่ ปูนตกลงหันเด้ เว้าเรื่องต้นม่วงก่อนนี่นะเจ้าบ่แปลกบ่ว่าต้นอื่นน่ะแม่ถอนยอดยาวลูกรวยอยู่
อืม เนาะ บ่ตัวนี้ช่างติ
บ่พูด
เฮ้ย
ทางเขาพี่
ยอดหนึ่งก็บ่ถอน
โอ้ทางข่าวผู้
ยอดหนึ่งก็บ่ถอนนะ
เออเออ
จักผู้ใดเป็นคนปลูก
เตี้ยเลยเนาะ
เนาะ
ไผวะเป็นคนปลูก
ความหามือหายามมึงได้ใด
เป็นคนใช้กรุ๊ปนี่บ่ปลูก
เออ
อันนั้นเนาะ
ทางไอ้ดีแล้วว่าชาวว่าต้นนี้บ่ติดนี่เจ้ามาหน้าเพจบ่ได้นะ
จักว่าอันต้นข้างๆก็จักว่าแม่นบ่จักเนาะ
บ่มีตัวนี้
คือแท้
กระจอดอยู่
ต้นอื่นใหญ่หมดเลย
บ่อัน ปลูกมื้อนั้นน่ะวันวันศุกร์บ่เนาะ หรือวันเสาร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์บ่
แม่น
แน่นวันอาทิตย์
อ่าอาทิตย์หากเงาหัวดีเด้พี่น้องเนาะ
เออคิดว่าวันศุกร์สนุกกินนะ
อ่าหากเงาหัวดีมันเลยพูดแล้วหากเงามันพูดแล้วดี แต่ว่ายอดนี่บ่ทอนนะบัดนี้
หัวเออ
ตายง่ายดอกเดี๋ยวผมตาย
เป็นยังบ่ถอนเลย
อ่าวัน อ่า อย่างเนาะทิศหากเงาหัวดีเนาะ จันทร์เครือยาวที่บ่มั่วนะคานเป็นพั่วหมากดกนา พุธมาลาบ่มองเศร้า
นั่น
ประหัดหมากแต่เข้าถึงปลาย
วันพุธนะควรปลูกดอกไม้
อ่าซุก เปลือกนาลายสุดยิ่งเนาะ ถือว่าเปลือกนาลาย
ถ้าว่าแบบมาลาบ่
ได้บ่
สุดยิ่งนี่
มองซะ
ตาย
ต้องปลูกหมงหุ่งได้เขากินเปลือกมันเนาะ
อืม
ก็มีเลยวันหนักดี
เพิ่นบ่จิตก็มีวรรณคดี
อ่า
นี่วันปลูกพังนี่
จึงได้อ่า
เออฮะดิ
เนาะ
นี่นะเนาะบ่ว่าเอาได้พี่น้อง
ดินแข็งในจักหน่อย
นี่ ถือว่า วันอาทิตย์นี่ก็ โอเคนะวันพฤหัสนี่ก็โอเค
ที่ว่าซี่ว่าสั้นสั้นยับมาซะเนาะเบิ่งได้หมู่กันหน้าเหลื่อมมาๆเลย
บอก เออก็ชวนกันเมื่อเฮือนดูเป็นหยังไง เนาะ
<laughs> เนาะอันเดินยับย่อจอจั่น้เดด
โอ เอาเอา
เว้าอยู่ดอกน้องงูเอ้ย
เข้าเดดเข้า
เนาะ
อ่า
บ่ชวนกันเมื่อครับ
คนละอีตนไล่อยู่ บ่ได้ก็สามเดือนเนาะเป็นเฮาก็ตกใจแล้วนี่
เออ นั่งนั่งเพิ่นสิตัดให้ดีบ่เนี่ย
โอ้ขีดเขียนอย่างดีเนาะครู
แต่ละรุ่นนี่
อืม
ฮะ
โอ้
บ่
เลยอยากให้ดนๆซะเนาะ
คือฉันแรกน้อยจุ้งได้เนาะ ลงมาเลยฮะ
ตีใส่อยู่นี่
โอ้
ไม่นี่เพิ่นกบนี่งามขนาด บ่มีอันนี้เลยหูทางนี้กัน
ว่า ว่านี่ปาดออกปาดออก เห็นบ่
กุบหมวกก็บ่ใช่เนาะช่างก็ได้
หรือว่าหรือว่าผ่ากลางบ่
นี่ นี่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 ชื่อเห็ดแล้ว
เออ
เดียวนั่นแหละตัดนี่
จานคนนี้เนาะ
ชุบเขาเดียวนั่นแหละ ใช่นั่นแหละ
อืม เอาเดี๋ยวไปหาทางเอื้อหมู่เพิ่นก่อน อ้าวโธ่เอื้อจะประตูแล้วก็ยังบ่ทันได้ติดเนาะ ยังอันนี้ไว้อยู่ยังดึงไว้อยู่พี่น้องเอ้ย แดดแดดอีหลีมื้อนี้ไปซักเครื่องซักของแม่นโอเคเลยมื้อนี้เนาะมันบ่ตก เอาแม่สบายดีแล้วแม่เด้อ ได้เอาหมูมื้อนี้ได้หยังสู่สร้างเพิ่นกิน
ลาบปลา
โอ้ลาบปลาสิมือเจ้าเลยบ่
บ่แม่
โอ้
ให้แม่เป็นคนเฮ็ด
ทางแม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
โดย
ได้ว่าทางสีมือไอ้หมูเป็นคนเฮ็ดเนาะ
บ่
แบบส่วนมากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ซะแม่เพิ่นบ่เฮ็ด
ก็บางครั้งก็แม่บางครั้งก็เรา
อืมเปลี่ยนกันเนาะ
โดยเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ก็สามเดือนเนาะสิบ่ได้อยู่ง่ายแล้วเนาะแม่
สามเดือน
พายุเขามันก็อยู่ยากแล้วเนาะนี่
แม่น
เพราะว่าเรือเป็นนำแบบว่าโครงหลังคาเฮามันเฮ็ดยากบ่
ก็เพิ่นก็เว้าไปแบบซั้นแหละ เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ว่าสิได้เฮ็ดทุกมื้อบ่ว่าซี้นะ ย้านฝนตก
เออ
ก็เมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดเดะ
แม่นฝนตกนี่เราเฮ็ดบ่ได้เราต้องได้โจะ
ฝนตก แล้วก็ไฟดับ อันนี้ก็บ่รู้ว่าฝนสิตกหรือบ่มื้ออื่น
อืม มื้อเช้านี่คิดว่าพายุพู้นแหละสิเข้ามื้อเช้านี่เนาะ
แม่นมืดแล้วเดะมื้อเช้านี้
เออ
ก็ตกพร้อม
บ่แล้วผัดแดดเด้อโอ้ยใครแน่วะไปตากเครื่องตากของซักนุ่งซักเสื้อก็โอเคอยู่ยามนี้มันแดดสิหากอีกบ่โดนดอกก็สิแดดแหละยามเกี่ยวข้าว
โดย <laughs> ได้ข้าวแล้วทางนี้ยังบ่ทันได้ถอกอยู่
ทางนี้ก็ทางนั้นก็คือกันทางนั้นก็ยังเป็นกกอันนี้อยู่ยังบ่ทันได้มานซ้ำแต่ว่าอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อบ่ลงวัดเอื้อ
แม่น โดย สามมื้อ
อืมจะได้บ่ได้เฮ็ดขนมมกอิหยังข้าวต้มข้าวเต้มบ่
ก็เฮ็ดอยู่
เออทางนี้ก็เฮ็ดกอยอยู่บ่ทางนี้
ก็เฮ็ด
โอ้เพราะว่าทางบ้านเราก็อยากเริ่มเบิดแล้วเดะ
เฮ็ดอยู่
บ่ค่อยมีแล้วซุมื้อนี้
แม่น หากแต่เป็นบางคน
อืม
ส่วนหลายเขาเจ้าก็แบบซื้อเอามันจั่งง่าย
แม่น
ชอบไปเหยียบไปหยังอีกเนาะ
นี่ก็เจ้าไปนอกเห็นอยู่ว่าคนขายจิโล
ก็เห็นอยู่
อืมเราอยากได้อยู่พอได้อ่าลงวัดนั่นแหละบ่ได้แม่นหยังดอก
แต่วานนี้บ่มีวานนี้ แม่น
มาอ่าเรามาขายวางเฮือนสาวต้ามื้อวางเว้นนี่นะเราขายแพงตัวละพันเจ็ดสิบตัวเจ็ดสิบพันว่ะโอ้ว่ะ
เกินโพดเนาะ
เออจะมาโทรหาแม่แล้วโอ้ยยาแหละเราว่าแพงโพดแล้วว่ะ
แม่น ออกไปเบิ่งในนอกนี่
เออนั่นแหละว่าซั่นแหละว่าคำว่าเขาบ่เลิกก่อนเพื่อเมื่อ
โดย อัดคลิปแล้วเราพาไปก็ได้
โอ้โอ้โอ้แล้วพาไปเด้อ
บ่ยากดอก <laughs> พาไปได้อยู่
ใครอยู่ซะเนาะ เพราะว่าอ่าอยากได้เมื่อเมียนลงใส่บาตรทางบ้านเฮามันอึดแล้วเดี๋ยวนี้มันบ่มีกับอยู่ทางบ้านเจ้าผัดแซ่บเด้มันมันจวดจวดเขากินเต็มปากเต็มคำ
แม่น แม่นจิหล่อใหญ่
บ้านนาผัดตัวน้อย มันรสขมขมขี้มันเด้
อืม แม่น มันบ่อยากมัน
แม่นมันบ่มันแน่มันนั่นไง
อันนี้มันเป็นจิหล่อโคก มันใหญ่
เออ อยู่พุ่นพาเขาขุดแถวทรายห้วยนะจนก้นมันน่ะกกไม้น้อยฮะ
จิหล่อบ่หมกใส่ห้วย
อะ แถวน้อยๆจ้ะ
ยากดอกเดี๋ยวพาไปซื้อ
เพราะว่าอันเพิ่นแว่ผัดว่าสิซื้อซอยอยู่ผัดมันเกินราคาโพด
บ่ได้ไกล แม่น เพราะว่าอันนั้นเนาะ มันร้อยโตก็ห้าสิบพัน
อ่า
มันก็บ่ได้แพงธรรมดา
อันนี้ผัดลื่นเป็นเท่าใดโตเนาะลื่นเป็นเท่าใดสิบโพดโพดอกว่าคนนั้นมันหายากแล้วคนนั้น
แม่น
รุดได้บ่วะบ่แล้วว่าว่าอันขายเลิศว่ะ
อืม โอ้ย อยู่ทางบ่อึดมันแดดจั่งซี้นะ
เออเอาผู้ได้ใช่นี่สบายดีล่ะ
สวัสดีเพิ่นแหน่ ลูกช่าง
ใครใช่
ลูกช่าง
โอ้ลูกช้างสิไปดินน้องน้ำหวาน
โดย
เออลูกช้างผู้ใดนี่
ลูกช่างเพิ่น เพิ่นอยู่เทิงพู้นล่ะ
โอ้เพิ่นมานำพ่อเพิ่นเนาะไปเคี่ยวยางอีติ้วบ่ท่ะเคี่ยวยางอีติ้วบ่น่ะเออคายออกเดี๋ยวมันสิลงคอได้ฮะ เด็กน้อยเพิ่นยังอ่าบ่ฮู้หยังเนาะ
แม่น
เหมือนว่าอย่างเตงน้อยนะกับน้องชายพากันลิ้นอยู่ในเฮือนเพิ่นมีจิจีมานะน้องชายน่ะเอาเข้าหูดังเลย เอออ้าวมาเจ้าให้น้องเด้เนาะแต่งน้อยมาจักหยัง ตีมันก็ยำยากยำยากอยู่เนาะมันยังบ่ได้ตายเด้มันยังใหม่ๆมันกำลังบินมาตัวใหญ่แต่ว่าเอาเขาหูดังโงด มันหายใจยากเนาะมันบาดเวลาคอมันเจ็บมันลงหอดคอพี่ใช่แต่ว่าบ่ได้อ่าเป็นหยังแฮง
โดย
เดี๋ยวจะเข็ดแนวใดมันจะออกมันออกมันหักบ่ประมาณนี้แหละมันออกใช่แต่มันออกง่ายเอ้ยใช่เป็นตายน้องเขานะ สมว่าเด็กน้อยบ่จักกะลีว่ะ
มันบ่ดุดเนาะทุกที
เออ ทั้งตีมันก็คมเนาะ
โดย
มัน
เอาแบบมันก็มันไปบ่ได้ก็เต็มที่
เออ เออสิได้ปากสิได้ตาสิได้ตาย้อนมันจิจี้ก็พอแล้วว่ะ คิดเบิ่งยังเสียวหลังอยู่นะยังเสียวอยู่
มันหยัดใส่หูดัง
โอ้ย เออใหญ่มาได้เฉยเนาะอันนี้ว่ะ โหดโพ เออตัวเดียดค่ะกำลังมันย่างไปย่างมาเสียเบิด บ่ตาเพิ่นนี่สิเป็นไข้ยังเจ็บหัวแล้ว
โดย แม่นเพิ่นตากแดด
แต่เฮากับฝนตกเขายังบ่ได้ไปบ่ได้มาสองมื้อนะเฮาขี่รถยากทางบ้านเฮาก็เปื้อน
แม่น
ถ้าว่าคานี่ไปคาอยู่เนาะทางบ้านเจ้าเนาะ
โดย
แต่มันยากอยู่วางเฮือนไอ้เหล่า
แม่นยากหน่อยหนึ่งถ้าเข้าบ้านแล้วถือว่ายากสุดเลย
อืม จนบ่อยากเป็นไปเป็นเนาะแถวกกขามนี่ก็
โดย
สุดๆเลยขนาดหมั่งแล้วก็ยังคอยไปซำนี้ บ้านเฮาก็นี่อยู่แต่มันก็บ่ได้ขนาดนี้เด้เอื้อย
แม่นอันนี้
ก็
<laughs> เพิ่นเอาดินมาถมแล้วมันเจือปีแต่เก่าก็บ่ขนาดนี้
อืม เออนี่เลยเป็นน้ำดินถมแน่เนาะ
แม่น
ฝนสิตกอีกบ่ทางนะก้อนดำคลืออยู่พู้
ได้อีก
ใช่
ยับอีก
ไปจับยังอะนะ โอ้โห
เข้าใจ ทางเราคนไหนเราเบิ่งก่อนว่า
เพิ่นเฮ็ดหยังอีกพี่น้องเอ้ย
ลงลง ลงเอาตัวยังไม่ตอบท่านบอกเรา
กันเนาะ อ่าสีสิบ่คือกันโตตอนเพิ่นเฮ็ด
เดี๋ยวตัวยังไม่ตอกเลย
เออ
ตัวนั้นก็แล้ว
โอ้ถ่ายคลิปไปส่งให้ทางผู้เพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนให้
เออเออเออ
แม่น
เอาบ่ไม่เอาบ่
โอ้ พลาดขั้นตอนหนึ่งได้ลื้อได้
โอ
อ่าเอาคักได้
้ ต้องถ่ายให้เพิ่นเบิ่งตลอดบ่
เออ
เออ
ได้ก่อน
นี่ได้อันเว้าหนุ่มผู้เพิ่นมาน่ะบ่
ยังพอแห้งแล้ว
ผู้เว้าหนุ่มมาอันว่าเพิ่นอยากร่วมนำ
แม่น โดย
อืม
ยังสายสายไฟน่ะบ่ได้มีไฟว่ะ
เป็นตาย้านแท้ติ
บ่
เนาะล่มตึงกันบ่แห้งแล้ว
ว่าอยู่มื้อนั้นยังอันนั้นเพิ่นอยู่แนวแนวกบไม้แนวต้านไม้เพิ่นน่ะ ปิดด้วยอันปลั๊กไฟนะบ่ได้ปิดด้วยมือ แปลว่าเอาตามขั้นตอนเพิ่นบอกบ่เอ้ยหมู่
ว่าจับมันนั่นเพิ่นเบิ่งแล้วว่าได้โอเคเลยแม่น
แม่น
อืม
สบายเฮ็ด
อ่าสมมุติก็
เออเฮ็ดไปเลยเออกัน
เอาตามไปเลยเนาะ
อืม
ว่าพลาดบ่ถึกว่ะ
ไปแก้ไหมเนาะ
ตัวใดมันถึกเฮ็ดใหม่
อ่า ว่าเวลาสิเฮ็ดขั้นตอนใดก็ส่งให้เพิ่นเบิ่ง
เพราะเพราะว่า ได้ลงรอยแล้วมันก็โอเคไปเลยดอก
เออ
อืม
พอดีแล้วเจ้าก็พอมีพื้นสอนใหม่ๆเด้ โอ้เฮ็ดเฮือนน้องโมนี่ได้วิชาการใหม่แล้วว่าซั่น
ได้ใหม่แล้วเข้าเรียนใหม่แล้วจังว่า
เข้าโรงเรียนใหม่
เออ ไปขึ้นมหกมเจ็ดอ้าวขึ้นก็ดี
ปกนี้ เคยเห็นมาเนาะ
อ่า
ไม้ห้อยตัวนั้นแหละอยู่อยู่อยู่กับนี้
เออ
แต่ไม้ห้อยตัวนี้ขึ้นหัวเสา
โอ้
มันมันหลายระบบเด้
มีหลังมีหลังเลขมีในบ้าน
อ่าที่ว่า
ตั้งแต่เฮ็ดเทือนมานี่ยังบ่เคยเฮ็ดแบบนี้บ่
เออที่มามาห้อยถึงหัวเสา
ขึ้นหัวเสา
อ่า
เพิ่นว่าหลังแรกเนาะ
อ่า
หลังนี่แหละ
เป็นน้องโม
ธรรมดาอยู่อยู่คือแบบ
แต่เหตุนั้น
บ่คือโม
ปกติก็อยู่แบบนี้
บ่พอลงนี้
พี่น้องเนาะ
เฮ็ดน้องหมู่บ่คือหมู่
มันเฮ็ดบ่ถึกบาดนี้ต้องหมุนมานั่นมา
<laughs> มาโค้งกันแท้เนาะ
เออ แมนก็หับซอยหมอดังเลย หมอดังเลยจับว่าหับลงมาหาเสาเลย เออหมอดังลงมาหับหาหัวเสา หมอไม่ห้อยหับซอยหมอดัง
ทางสร้างเพิ่นนี่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบ่แบบเพื่อนทรงแบบนี้นะ
บ่
บิด
โอ้ครั้งแรกเลยจะพ่อจะว่าเขาโรงเรียนใหม่เนาะ
เออเข้าโรงเรียนใหม่
ชาวาชาวาอันชาวาตอนอันเก่ากี้นี่ชาวาอันเขาเฮียนกันเป็นปหยังติ
บ่ บ่ชงมันก็เป็นชงมันธรรมดาคือเคยเห็น
เออมันปสามปหยังนี่แหละมา
ปสาม
อันนี้เริ่มปหนึ่งใหม่
บัดนี้ก็ปห้าสมมุติเด้
มเจ็ดได้แล้วบ่
โอ้
แต่ว่าจบก็จบมเจ็ดได้บัดนี้
ขันมก็มหกมเจ็ด
โอ
อ่ามห้กมเจ็ดได้
แต่เก่ามสามมสี่
ถือว่าเพื่อนน้องหมูนี่สุดยอดเนาะ
เออ
ถึกเป็น
อ่า โอเคเปิดว่าถึงแล้ว
ได้แล้วเออ
โอ้
ใช้เม็ดเขาอยู่ใช้จ้ะ มันอยู่ถึง
อันนี้เฮาอยู่ไกลกันแล้วว่ายากเด้กันใกล้กันคือเจ้าข่อยเอ้ยเฮ็ดนั่นเด้อมันก็ง่ายเด้เฮ็ดนำกัน
เออ อืม
โอ้นี่คนละประเทศเนาะ
แม่นแม่น
คนอยู่ประเทศ
อ่า
แต่ก็จะอิงหลายเด้อเฮ้ยแย่มันล่มไปแล้ว
ที่แล้วอ่าที่แล้วเนาะพอเนาะแต่ว่าแห่ขันหมากมันยากเนาะมันไกลกันเนาะ
เออ ไกลเด้
เออคนบ้านเดียวแค่นี้เนาะ
บ้านเดียวกันเนาะ
เออ แห่ขันหมากมันมันไกลเว้ย
ไป
สามสิบไปได้ช่วงยาวเลย
แล้วหรือบ่
อยู่ในฉากก็ได้นะ
ตอกหรือบ่นะ
เนาะ
แล้วหรือบ่
อยู่ในฉากนะโอเคได้เลย เออสักเลย
บ่ ตัวนี้เลยแห้งขาด
จำบ่
ยาวเลยนี่เลยแห้ง
จำจำยาว เออทำสามสิบแล้วว่ะ
ให้มันเพียงข้างนอกไปเลย
แม่นเลยเนาะโอ้เสารพาโอ้ยแล้วแรงเลยมันนี่
เม็ดมา
สิบ่ได้เฮ็ดเทือนย้อนแล้วเนาะ
มันบ่ได้เอาเลยสั่นเอาจำนี่นะ
สามสิบ
เอาเก่าไปนั่นแหละ
จำรถตัวนี้
เดี๋ยวเพิ่นสิตัดใหม่บ่
ใช้
หักคือไม่คือบ่คือตก
หมู
ว่าจำแล้วปะนี่ก่อน
เออคันบุคคล
เชื่อบัดไม่แต่เฮาหนาบางนี้บัดเฮาก็ได้พูดหากันอีก
คันบุคคลตกเอามาก็ สูดไปใช้บ่ได้สูดแล้ว
โอ้ถือว่า
แล้วเลยได้นี่
เอาน้องโมดีใจนะ
แล้วเลยบ่
เออ
พักแล้วบัดนี้ถือว่า
แม่น
ตกแล้วครับคนเบิ่งคือไม่คือมันบ่อยากเข้ากัน
มันคงทะลุแกนเฮ็ดเจ้าน่ะ คือแบบว่า
เข้าบ่
อายุว่าหลังแรกที่เฮ็ดแบบนี้เราถ้าพอเราแต่เก่าก็เฮ็ด
โอ้คำบ่เก่งนี่อย่ากายเลย
อ่า อ่าแต่เก่านี่มีแต่เฮ็ด
ยังบ่แตก
อ่า
ธรรมดาเนาะ
ยังบ่แตกกันได้
แม่นเฮ็ดตามสเต็ปเพิ่นนะ
แตกไว้ซะก่อนแต่
แต่นี่แบบ
นี่เป็นนอกสเต็ปอันนี้
เพาะ
วิชาการมาแต่ทางฝั่งไทย
โอ้
แตก
ถือว่าเราก็ได้ความรู้ใหม่ได้อหาเนาะ
ว่ามัน แม่น โดยตรงเลยครับ
แม่น ถือว่าถูกต้องตามที่เพิ่นต้องการแล้วเนาะเอ้ยหมู่นี่
หักแล้วนะ
จึงใดก็ดีมุกดีใจนำหลายๆเนาะ
ใหญ่เลยอ่ะ
เออถูกเรียบร้อย
เพราะทำได้ยินว่าถึกใจเพิ่นก็
ทั้งใจสร้างทั้งใจแต่เฮือนเจ้าภาพ
เออ เออถูกใจว่าทุกคนเนาะ
ทุกคน
เอ้เฮือนมาก็ยังท่วงเลยเฮือนน้องพ่อมันชอเนาะแบบว่าเฮือนผู้อื่นหลายหลังก็บ่ได้ชอ
เออ เออ เออ
อันนี้ว่าถึงชอเลยโยมว่าแล้วห้องห้องน้ำเลยเนาะ
เออ
เออ
ชอวัดแล้วบ่ได้ว่าแล้วว่าแต่เฮือนเลย
นั่นน่ะ เออ
ชอวัดแล้ว
เออ เนาะ เรื่องเรื่องเรื่องชาตินี่มันบ่จบบ่สิ้นเนาะ
แม่นแม่น มีแต่ว่าแสดงความดีใจทั้งไอ้หมู่เพิ่นเนาะ
แต่งไปเรื่อยๆครับ
บ่ได้ถามเด้
ให้สำเร็จไวๆ
ตัวไม้มานี่ก็บ่ได้ว่าว่าไม้ตัวนั้นเป็นตัวนั้นแต่มาเบิ่งเอาซื่อ
จะได้อยู่ง่าย แต่มันก็สิโจ้ตอนที่ว่าเฮาอันเกี่ยวข้าวเลยเนาะ
สมมุติไม้ตัวนี้เบิ่งเอาเองเป็น
แม่น
นะลุกละ
เขา
ก็ยังบ่ฮู้ว่า
มือเพิ่นเอาไม้มาเพิ่นบ่ได้มอบให้สร้างได้คันว่าไม้ตัวนี้เป็นอันนั้นเด้อไม้ตัวนั้นเป็นอันนั้น
ตอนใดสิแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนช่วงนั้นเพิ่นยังยุ่งเรื่องเฮาไปหาหมอเนาะ
แบบมาเฮ็ด เฉยๆเลยนะเดี๋ยวนี้
ไปจักเลย
ช่วงนี้ผัดถือว่าอ่า
เออบ่แม่นว่า ได้สร้างไม้ตัวนั้นเป็นตัวนั้นไม้ตัวนี้เป็นตัวนั้น
สร้างเพิ่นก็โจะแน่ฝนตกฝนตกแน่
สร้างตีเอาเองว่าไม้ตัวนี้มันสิเป็นอันนั้นไม้นี่เป็นอันนี้
อืม เฮามีแต่ว่าประมาณส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ได้
ธรรมดามันก็มอบจาม
สบายดีเด้อเด้อสบายด
ไม้ตัวนั้นเฮ็ดเด้อี ว่าไปได้มันยาวเลย
เอาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อขอตัวลาไปเด้อคลิปนี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปให้สาวแววแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สาวแววแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ก็ไม้แบบเดียวเฮา
เอฟ ซี ทุกท่าน จังใดคลิปนี้สาวแววขอตัวลาไปแล้วเนาะจังใดก็ให้อยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะให้มีแต่ความสุขกายสบายใจอยู่ดีมีแรงเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย